สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ เรื่องราวอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่จะเผือกมาให้กับทุกๆคนฟังเลยค่ะ กระแสโซเชียลนะคะ โหมหนักมากเลยค่ะ กับเรื่องเมื่อวานตอนเย็นที่เป็นข่าวใหญ่มากๆเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคนะคะ หลายฝ่ายนะคะ ทั้งพอใจและไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วทำไมถูกยุบพรรค แล้วถ้ายุบพรรคแล้วจะไปยังไงต่อคะ วันนี้แม่จะมาเล่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนะคะ แล้วบทสรุปของมันเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ มาจากการหาเสียงเลือกตั้งในปีที่แล้วค่ะ คือปี หกหก ค่ะ พรรคก้าวไกลได้มีนโยบายหาเสียงนะคะ หลากหลายนโยบาย แต่หนึ่งในนั้นรวมไปถึงนโยบายมาตราการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ พอพรรคก้าวไกลมองว่าการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อะค่ะ เป็นการที่ช่วยให้คนน่ะได้สามารถพูดอะไรที่อยากจะพูดก็ได้ มีความคิดเห็นต่างก็สามารถพูดได้ไม่ปิดปากประชาชนนะคะ รวมถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งหก และพรบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะคะ ว่าทุกๆการหาเสียงหรือทุกๆนโยบายที่เราจะเอามาใช้เนี่ยค่ะ ต้องผ่านการรับรองจากกกต.ก่อน ซึ่งกกต.ก็รองรับนโยบายที่ก้าวไกลได้อนุมัติขอไว้นะคะ ก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นี่เองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆทางก้าวไกลก็ใช้นโยบายนี้หาเสียงมาโดยตลอดนะคะ ทุกๆคนก็น่าจะมองเห็นรวมถึงนโยบายอื่นๆด้วย ดูผิวๆเผินๆก็ดูปกติไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นโดยที่ว่าพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งในปีที่แล้วค่ะ ซึ่งได้คะแนนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี หกหก ค่ะ หลังจากที่พรรคก้าวไกลได้ชนะการเลือกตั้งเพียงไม่กี่วันนะคะ นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร อดีตทนายความของอดีตพระพุทธอิสระ ได้นำหลักฐานและเอกสารนะคะ มาร้องเรียนกับอัยการสูงสุดค่ะ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาการกระทำของพรรคก้าวไกลและคุณพิธา ให้ยกเลิกนะคะ การพูด การคอมเมนต์ หรือการวิพากษ์วิจารณ์ หรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะ ที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมด เพราะขัดต่อการปกครอง ยุยงหรือปลุกปั่นให้สถาบันกษัตริย์ดูด้อยคุณค่าลงนะคะ โดยการที่อยากให้ยกเลิกการหาเสียงหรือทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมดค่ะ คือห้ามพูดห้ามทำอะไรเลย ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามค่ะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาพิจารณาค่ะ และขยายเวลาให้กับพรรคก้าวไกลได้รวบรวมเอกสารทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ หรือ สามสิบ วันหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนนี้ค่ะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาค่ะ และได้พิจารณาคำร้อง และได้ขยายเวลาให้พรรคก้าวไกลนะคะ ได้รวบรวมเอกสารเพื่อชี้แจงข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หกหก ค่ะ จากปกตินะคะ จะใช้เวลารวบรวมเอกสารได้เพียงแค่ สิบห้า วันค่ะ แต่ด้วยความที่เอกสารมันเยอะ ก็เลยขอขยายเวลา ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ให้ตามคำร้องเรียนนะคะหลังจากนั้นนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เจ็ด ค่ะ ก็คือปีนี้นะคะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้พิจารณาคดีของพรรคก้าวไกลค่ะ โดยเรียกคุณพิธาและคุณชัยวัฒน์นะคะ มาสอบถามเกี่ยวกับข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกล ที่มีการกระทำการล้มล้างการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ศาลก็ได้ตัดสินนะคะว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลอ่ะเป็นการใช้สิทธิ์และเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองจริงๆ จึงไม่ควรพูดและไม่ควรพูดถึงนโยบายนี้อีกต่อไป คือจริงๆอ่ะถ้าฟังอ่ะก็คือเขาอ่ะไม่ให้ทางคุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะคะ พูดหรือแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกต่อไปค่ะ ไม่ได้มีการยุบพรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในวันต่อมาค่ะ คุณธีรยุทธ์ก็ได้ยื่นคำขอต่อกกต.อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อร้องเรียนในการยุบพรรคก้าวไกลค่ะ ทางกกต.นะคะ ก็มีมติเอกฉันท์ค่ะ ได้ส่งคำขอนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อสั่งยุบพรรคนะคะ และเพื่อถอนสิทธิ์ของกรรมการบริหารพรรคไม่ให้ลงสมาชิกเลือกตั้งการตัดสินนี้ทำให้กรรมการการบริหารพรรคนะคะ ไม่มีสิทธิ์บทบาททางการเมืองค่ะ เป็นเวลาถึง สิบ ปีนะคะ โดยให้เหตุผลว่ามีหลักฐานมากพอที่จะตัดสินตรงนี้ ซึ่งผลการกระทำนี้ทำให้มีความคิดเห็นได้หลากหลายมากเลยนะคะ เช่นว่าทางศาลและกกต.เนี่ยมีการใช้กฎหมายได้อย่างไม่ยุติธรรมเลย แต่บางคนก็เห็นด้วยกับการตัดสินของศาลนะคะ ในขณะที่หลายคนไม่พอใจวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของศาลค่ะที่ประชาชนไม่สามารถพูดอะไรได้ ไม่สามารถตั้งคำถาม หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้เลยค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้รับคำร้องของกกต.ค่ะ แล้วได้ให้พรรคก้าวไกลมาชี้แจงข้อกล่าวหาที่เขาได้รับนะคะ จากนั้นนะคะ ศาลก็ได้รวบรวมคำชี้แจงแล้วหลักฐานต่างๆค่ะ ยื่นกลับไปให้กับกกต.เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหลักฐานทุกอย่างให้เหมือนกันค่ะหลังจากนั้นนะคะ คุณพิธาและคุณชัยธวัชค่ะ ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะ ในการต่อสู้ค่ะ ถึงข้อกล่าวหาที่ได้รับค่ะ ทางพรรคนะคะ ได้ชี้แจงทั้งหมดเป็น เก้า ข้อค่ะ ก่อนวันที่ศาลจะตัดสินชะตากรรมของพรรคก้าวไกลค่ะ โดยแบ่งเป็นข้อๆดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีนี้ค่ะคือรัฐธรรมนูญค่ะ ในปี หกสิบ ไม่มีการเขียนนะคะ ว่าศาลรัฐธรรมนูญค่ะ มีอำนาจในการยุบพรรคได้ค่ะ ข้อสองค่ะ กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.นะคะ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อสามค่ะ คำวินิจฉัยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ของปี หกเจ็ด ไม่มีข้อผูกพันต่อคดีนี้ค่ะ คือการวินิจฉัยเก่าอะค่ะ เอามาเป็นเหตุผลในการยุบพรรค โดยไม่มีหลักฐานใหม่อะ คือมันไม่ถูกต้องค่ะ จริงๆมันไม่สามารถทำได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ การกระทำที่ถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง มันเป็นเพียงการหาเสียงเท่านั้น ข้อห้าค่ะ คำวินิจฉัยของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกเจ็ด นะคะ ไม่ใช่มติของพรรคค่ะ ข้อหกค่ะ โทษการยุบพรรคควรเป็นทางเลือกสุดท้ายเลยค่ะ หรือกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ข้อเจ็ดค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ไม่มีอำนาจในการตัดสิทธิกรรมการการบริหารของพรรคได้ค่ะ ข้อ แปด นะคะจำนวนปีการตัดสิทธิ์ควรต้องสมดุลกับความผิดด้วยค่ะ ข้อ เก้า นะคะ การพิจารณาโทษค่ะ ต้องสอดคล้องกับกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหาด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีการพิจารณาคดีอีกหลายครั้งเลยค่ะ เพื่อให้ทุกฝ่ายนะคะ ได้แสดงหลักฐานและความคิดเห็นต่างๆนานาค่ะ จนมาถึงวันที่ขีดเส้นใต้ของพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ได้มาถึง คือวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้เองค่ะ เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้นัดฟังคำตัดสินค่ะ เกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกล โดยมีคุณพิธาค่ะ และคุณชัยธวัชค่ะ ได้มาฟังการพิจารณาคดีด้วยตนเองเลย ในขณะที่โซเชียลมีเดียนะคะ ชาวเน็ตทั้งหลายก็มีการติดตามค่ะ แล้วมีความคิดเห็นกันอย่างวงกว้างมากมายค่ะ มีทั้งแฮชแท็กนะคะ สนับสนุนค่ะ และคัดค้านการยุบพรรคก้าวไกลด้วยค่ะ และช่วงบ่ายค่ะ ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ การพิจารณาการตัดสินก็ได้เกิดขึ้นค่ะ ศาลได้มีมติเอกฉันท์นะคะ สั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลค่ะ ศาลนะคะ ได้มองเห็นว่าพรรคก้าวไกลได้ลดทอนคุณค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งรวมถึงการใช้เป็นนโยบายหาเสียงนะคะ และการปราศัยบนเวทีค่ะ ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะคะศาลมองว่าเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพ ในการล้มล้างการปกครองประชาธิปไตยค่ะ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการพูดถึงค่ะ และการวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายและค่อนข้างอ่อนไหวสำหรับประเทศไทยอยู่พอสมควรเลยนะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้ตัดสินใจยุบพรรคก้าวไกลค่ะ มีหลายคนเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ได้มีแฮชแท็กเกิดขึ้นผุดกันมามากมายเลยค่ะ อย่างเช่น คัดค้านการยุบพรรคก้าวไกล แฮชแท็กศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ผู้คนหลายคนนะคะ ก็ต่างมองว่ารัฐบาลใช้วิธีการแบบนี้ในการกำจัดพรรคคู่แข่งทางการเมืองค่ะ บางคนมองว่าศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ไม่มีอำนาจในการยุบพรรคนะคะ แต่ควรเป็นประชาชนมากกว่าที่มีอำนาจค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ยังชี้แจงเพิ่มเติมอีกด้วยว่า การที่ร่างกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง ออกมา แล้วนำไปหาเสียงเนี่ย เป็นความผิดทางอ้อมด้วยค่ะ โดยใช้ผู้แทนราษฎรหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย เป็นเครื่องมือในการหาเสียง และศาลมองว่าการกระทำนี้นะคะ เป็นเจตนาแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ออกจากความเป็นชาติไทย และใช้ประโยชน์จากสถาบันเพื่อหวังคะแนนเสียงและชนะการเลือกตั้ง ทำให้สถาบันถูกโจมตีและติเตียนจากการถูกตัดสิทธิ์ยุบพรรคครั้งนี้นะคะ ทำให้กรรมการการบริหารพรรคค่ะ ถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับการเมืองได้เป็นเวลา สิบ ปีเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกนนำหลักๆของพรรคเลยนะคะ อย่างเช่นคุณพิธาค่ะ คุณชัยธวัช คุณปฏิพัฒน์ หรือคุณเบญจาเป็นต้นค่ะ คน สิบเอ็ด คนพวกนี้นะคะ ก็มีความหมายว่าเขาไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับการเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปเลยเป็นจำนวน สิบ ปีเลยนะคะ แต่ทางพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ได้ยืนยันค่ะ และให้คำมั่นสัญญานะคะ ว่าจะต่อสู้และยืนหยัดเพื่อประชาชนต่อไปค่ะ พร้อมกับย้ายไปพรรคการเมืองใหม่ในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับสมาชิกสสของพรรคก้าวไกลนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนค่ะ แล้วทั้งหมดนะคะ จะต้องย้ายพรรคหาพรรคไปอยู่ใหม่ภายใน หกสิบ วันค่ะ การตัดสินครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยค่ะ ของการเมืองไทยครั้งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งทำให้หลายคนนะคะ วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากๆ ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะคะพรรคก้าวไกลนะคะ เป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งโดยการที่มีประชาชนนะคะ เลือกตั้งเข้าไปมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ แต่วันนี้กลับถูกยุบพรรค ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติคนไม่ได้มองในการเมืองเลยอะค่ะ การที่ชนะการเลือกตั้งก็ควรจะได้เป็นรัฐบาลแล้ว มันก็ make sense เนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นนะคะ ในดอกแรก ดอกที่สอง ถูกยุบพรรคอีก ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ พรรคก้าวไกลนะคะ ได้ออกมาแถลงการหลังจากที่ถูกศาลตัดสินให้ยุบพรรคนะคะ ว่าถึงแม้ศาลนะคะ จะตัดสินว่าเขาอะกระทำการผิดและล้มล้างการปกครองอะค่ะ แต่พวกเขายืนยันนะคะ ว่าพวกเขาไม่ได้ทำเช่นนั้น พวกเขามองว่าการตัดสินครั้งนี้นะคะ อาจจะเกิดการตีความทางกฎหมายและรัฐธรรมนูญในระยะยาวได้ อาจจะทำให้ระบอบประชาธิปไตยนะคะ เปลี่ยนไปและไม่เหมือนเดิม คุณพิธานะคะ ยังชี้แจงเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ถึงแม้ว่าเขาจะหยุดทำงานการเมืองนะคะ แต่เขายังจะทำงานเพื่อประชาชนค่ะ ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งของประเทศไทยค่ะ เขาจะไม่ทิ้งประชาชนนะคะ และพยายามจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้น เขาสัญญานะคะ ว่าจะช่วยพรรคการเมืองใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นจากอดีตพรรคก้าวไกลค่ะเพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยมีมาได้เลยค่ะ และในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะ พวกเขาจะย้ายพรรคใหม่ค่ะ ก็อยากให้สนับสนุนและติดตามพวกเขาต่อไป และพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ได้เปลี่ยนโลโก้และแคปชั่นว่า ก้าวไกลไปต่อด้วยคำสั่งของประชาชน คุณชัยธวัฒน์นะคะ และหมออ๋องก็ได้พูดในสภาด้วยค่ะ ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน หลายคนนะคะก็สงสัยว่ากกต.อนุญาตให้พรรคก้าวไกลอ่ะนำนโยบาย หนึ่งหนึ่งสอง มาหาเสียงได้ แต่ทำไมตอนนี้กลับกลายเป็นความผิดของพรรคก้าวไกลอืมและหลายคนมองว่ากฎหมายและระบอบยุติธรรมในประเทศไทยไม่เป็นธรรมค่ะ คนที่ทำรัฐประหารไม่ถูกลงโทษ แต่คนที่พูดเรื่องการแก้ไขกฎหมายกลับถูกลงโทษนะ น่าคิด ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับบทสรุปเรื่องราวของการยุบพรรคก้าวไกลค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ มีความเห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญไหม หรือมองว่าดีแล้วที่พรรคก้าวไกลถูกยุบไปค่ะ ก็ร่วมมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ขี้เผือกไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย